สวัสดีครับพี่น้องบัดนี้สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่งฮกครับพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งฮกสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านนี่ครับ เบิ่ง พู้นล่ะครับ ต้นบักพร้าวงาพร้าวก็หักลงมาใส่กระพองกันครับพี่น้อง แต่ว่าก็ เสียหายแน่ก็บ่ถือว่าบ่เป็นหยังครับเพราะอาคารนี่ก็ เอาปลูกไว้ถ้าเป็นพันธุ์ ส่งให้กับพี่กับน้องเลยครับพี่น้องสร้างมาเบิ่งนอครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ยหกแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องบ่ได้เอาหญ้าบ่ได้เสียหญ้า ครับ พู้นล่ะครับ เบิ่งนอแต่ละนอพู้นล่ะครับนอใหญ่นออวบครับ พู้นล่ะครับ อันนี้ก็ พอกินพอดีเลยครับมันสิมีสามใบ ครับพอกินพอดี ค่าหน้าฝนนะครับพี่น้องค่าถ้าเป็นค่าหน้าฝนจังสิค่าเกษตรแดงใหญ่ใบอาจสิบ่งามเด้อครับก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องมันจะเพราะว่าน้ำมันก็จะหึมจักหน่อยอ่าหึมอมน้ำจักหน่อยก็คือฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนหลายก็นี่ครับ พอหมดฝนแล้วคือจังซี่ครับมันบ่แห้งจักเทื่อเลยครับพอหมดฝนแล้วก็มันก็สิหายของมันเองครับ ถ้าพี่น้องกันเป็นจังซี่ก็เฮาก็ตัดทิ่มเด้อครับนี่จังซี่ครับเอ่อมันแหย่ไปซื่อๆดอกครับกินอาหารหรือว่าสิดึงออกเลยก็ได้ดึงแบบนี้ครับ ดึงแบบนี้เลยก็ได้ครับ นี่ครับเบิ่งนอแต่ละลำครับพี่น้อง แต่ละลำโอ้ยลำใหญ่เลย ครับ ค่าสวนนี่ก็หลังบ้านนี่ได้ครบปีแล้วเด้อครับพี่น้อง ครบปีแล้วก็ก่อยังก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ครับหนุกก่อยังบ่ทันได้ใหญ่ ครับ บางหม้องใดผมก็ ฝังไปเรื่อยๆคือจังซี่ครับ ผมก็มา อ่ามาฝังมา อ่าเหลือจากให้พี่น้องผมก็มาถมไปเรื่อยๆครับกำลังแตกหน่อก็มีครับจังซี่ครับกำลังแตกหน่อขึ้นมา หน้าฝนนี่ก็ปลูกได้เด้อครับเด้อหน้าฝนนี่ครับช่วงหน้าฝนจังซี่ก็ปลูกเลยครับหม้องใดว่างหม้องใดก็ฝังลงไปเลยครับ คือจังซี่ครับแต่กำลังแตกหน่อแทงหน่อขึ้นมา อยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยกอเด้ครับผมสิพาไปเบิ่ง กันว่างหม้องใดผมก็ถมไปเลยผมก็ฝังไปเลยแหละครับนี่ บ่ได้ว่างเป็นแนวเป็นแถวเด้ครับ ที่ก็กว้างอยู่แล้วครับพู้น ประมาณไร่พุ่นล่ะครับ แล้วครับ กำลังสิก่อใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ ก็ ก็สิปล่อยไปจั่งซี้ไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้องให้มันก่อใหญ่ๆเพราะว่าผมก็มีหลายสวนอยู่ ก็ ก็ฉุกเฉินมาถ้า บ่ทันจั่งซี้ผมก็เอามาเอากะว่าสิมาเอาสวนนี่แหละครับให้กับพี่กับน้องแหน่ อ่าถ้าสวนพุ่นมันบ่ทันจั่งซี้ครับ ครับมีหลายอยู่ครับเป็นร้อยๆกอพุ่นเด้ครับนี่ เห็นว่าส่ำนี้ก็ได้ ครับจั่งซี้ครับ หน่อก็กำลังแตกหน่อขึ้นมาครับจังซี่ครับก็ถือว่าหน่อเด้ครับนี่คันสามใบแบบนี้ครับถือว่าหน่อเด้ครับยังบ่ทันได้เป็นลำแก่เด้ครับจนเป็นแบบนี้ครับอันนี้เราก็มา สับออกจักหน่อยจังซี่ครับสับ สับนี่จักหน่อยเราก็ มันสิมาปอกลำกินเอาครับปอกลำเอา หม่องแซ่บหม่องนัวหม่องรสชาติก็อยู่ลำพี่ล่ะครับ ปอกลำออกสิบ่เน้นกินหัวเด้ครับข่าเกษตรแดงใหญ่เพิ่นสิเน้นกินหน่อกินกับผักกับโอ้กินกับ อ่า ป่นกับแจ่วไปจังซี่แหละครับ เป็นอาหารเป็นผัก หรือว่าสิใส่ต้มใส่แกงเอาหัวใส่จังซี่ก็หอมรสชาติหอมมันก็สิหวานแหละครับ ความสูงนี่สองเมตรกว่าเด้อครับนี่เด้อ ครับค่าอายุปีกว่านี่ครับ ความสูงก็ได้อยู่สองเมตรกว่าแล้ว ครับ ข่านี่ถ้าใหญ่ส่ำนี้แล้วครับบ่ต้องย้านครับว่าหญ้าเพราะว่าหญ้ามันสิบ่แม่นศัตรูของข่าเด้ครับ เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีพุ่นล่ะครับคันหญ้าก็ได้ครับบ่เกี่ยงข้างล่างก็บ่เป็นหยัง อ่าปกติธรรมดาแล้วข่านี่ก็สิปลูกเอาเป็นเป็นพันธุ์เอาไว้จะเป็นแนวเป็นพันธุ์สิก็สิปลูกแบบนี้แหละครับพี่น้องปลูกแบบนี้ ปลูกอยู่ในสวนใหญ่ก็สร้างก็ปลูกแบบนี้เพิ่นครับเบิ่งกำลังแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้ครับพุ่นล่ะครับ แตกหน่อแทงหน่อขึ้นมาจังซี่ครับกำลังหน่อน้อยหน่ออ่อนนะครับกำลังก็เจาะแจะขึ้นมาแบบนี้ครับ นะครับ หก ทางหกหกแค่ หกข้างล่างหกหญ้าแบบนี้ก็บ่แม่นศัตรูของข่าดอกครับเพราะว่าข่ามันก็แทงงอขึ้นมาคืออย่างในก่อในหยังก็สิคุ้มหญ้าของเขาเองเลยครับนี่แบบนี้ครับกำลังแทงขึ้นมานี่ครับ นะครับ เผลอแป๊บเดียวก่อใหญ่เลยครับนี่ข่า มันสิแทงหน่อขึ้นมาเรื่อยๆครับแทงขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้หน้า หน้าฝนกับฝนเล็งจังหน่อยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ดูแลหยังมากมายหรอกครับพี่น้อง ก็ปล่อยเลยครับปล่อย ครับ พูดแล้วครับ บ่ได้แต่งบ่ได้หยังครับ สูงสองเมตรกว่าเด้อครับแต่ว่าถ้าเต็มที่แล้วก็สามเมตรก็มีเด้อครับบางกอนี่ครับ บางกอสามเมตรก็มี ครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกรุ่นมันก็สิบ่เพียงบ่บ่เสมอกันไปได้ว่าบางกอก็ปลูกเมื่อวานนี่ก็มีครับ ปลูกได้เดือนหนึ่งก็มีสองเดือนก็มี สามเดือนก็มี บ่ได้ปลูกพร้อมกันเด้อครับคือว่าเหลือจากให้พี่ให้น้องผมก็ฝังไปเรื่อยๆมื้อละหลุมสองหลุมสามหลุมไปจังซี่แหละครับ ครับ ข่าหน้าฝนพี่น้องเอาไปปลูกแล้วก็อาจจะเป็นใบแบบนี้ก็มีนะครับเด้อใบแบบนี้ บ่ต้องย้านบ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังเพราะว่าหน้าฝนมันก็หึมน้ำธรรมดาแต่ว่าคันใบสดแบบนี้ก็ดีครับพี่น้อง นี่ถ้าได้ใบสดๆแบบนี้ครับ แต่ว่าเฮากลนขึ้นมาขุดขึ้นมาหากก็บ่เป็นหยังครับขาวจันทร์ผ่านโลดครับแบบนี้ ครับ สนใจพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับเด้อโทรเข้ามาครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับ โทรเข้ามาได้ครับพี่น้อง สนใจ บรรจุใส่กล่องให้ได้ครับ ส่งทั่วประเทศครับส่งทั่วไทยครับสามสิบหลุมปลูก หนึ่งพันบาทเก็บเงินจ่ายภาคปลายทางเลยครับเด้อมีเก็บปลายทางครับ มีเก็บปลายทาง พันขางามๆ พันขางามไปปลูกครับพี่น้อง เอาไปปลูก เอาไว้จะขยายพันธุ์เอาไว้ไปลองเบิ่งจักกล่องจังซี่ก็ได้ครับพี่น้อง ลองเบิ่งจักกล่องเอาไปไว้แต่ว่าถ้าอันใดที่เฮาสิเอาไปขยายพันธุ์เฮาก็บ่ต้องสับหนอเด้อครับเด้อ บ่ต้องสับหนอหรือว่าหรือว่าพี่น้องเอาไปไว้ถ้าปลูกกินจังซี่ก็สับยิ่งสับยิ่งแตกเด้อครับข่าเกษตร แดงใหญ่จังซี่ครับข่าเกษตรแดงใหญ่เออ ปลูกไว้ไสก็บ่กลายพันธุ์ครับพี่น้องก็ยังเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่คือเก่าครับกำลังแตกหน่อขึ้นมาครับพี่น้องโอ้ย ข่านี่สิบ่ขึ้นโคนเด้อครับเด้อสิบ่ขึ้นโคนพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่สิบ่มีขึ้นโคน ครับ สามปีสี่ปีก็จังโละออกใหม่โละออกใหม่เฮาก็ปลูกเอาข่าของเฮาแหละครับปลูกบ่แม่นว่าสิได้ซื้อแล้วซื้ออีกคือจังพันธุ์บักพริกเด้อครับ บ่คือแนวอื่น ข่านี่ครับ เอาสวนของเฮานี่แหละครับปลูก อีกก็ได้ ปลูกต่อๆไปก็คือเอาพันธุ์ของเฮาที่เฮามีอยู่นี่แหละครับ ปลูก บ่แม่นว่าสิซื้อแล้วซื้ออีกปลูกใหม่ก็สิได้ซื้ออีกบ่แม่นเด้อครับมีแต่สิขายครับมีแต่เอาเงินอ้อยต้อยครับ มีแต่เอาเงินอ้อยต้อยเบิ่งเลยครับเห็นหกจังซี่มีแต่นอเด้ครับบ่ทันได้ พูดแล้วครับ เบิ่งนอพูดแล้วครับกำลังเกิดมาจังซี่ครับ มันขางน้ำเอวมันครับ กอก็บ่แม่นขี้ร้ายเด้ครับกอใหญ่เด้ครับ เบิ่งเลยครับเนี่ย ถ้าแม่นเอาไปปลูกก็พอดีเลยครับเพราะว่ามันได้ครบปีแล้วอยู่หม้องข้างๆนี่ครับ ก็พอดีก็เอาไปเป็นขยายพันธุ์ ปลูกพอดีแต่ว่าคันต่ำก็หนึ่งปีผมก็บ่อยากให้เอาไปปลูกบ่อยากให้ขยายพันธุ์ปานใดเด้อครับอายุบ่ทันได้ถึงมันอาจสิมีปัญหาอาจสิดูแลยากอาจสิเบิ่งยากจักหน่อยอาจสินานติดหรือว่าอาจสิ มันสินานแตกเนาะ เอ่อหรือว่าติดแล้วอาจสิบ่สมบูรณ์จังซี่ครับบ่เต็มที่ บ่อึดแต่แนวสิเป็นก็ค่าคันมันอายุบ่ถึงหรอกครับพี่น้อง โทรเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่มีแต่พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับเด้อพันธุ์ข่าอย่างอื่นก็ แม่งบ่มีเลยครับช่วงนี้ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ